วันนี้โบจะพาไปชมโครงการมัณฑนาบางนาวงแหวน โครงการบ้านเดี่ยวคุณภาพจาก Land and House ค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะตั้งอยู่ในซอยรามคำแหง สอง ค่ะ เดินทางสะดวกสบายมากๆค่ะ เข้าออกได้ สอง เส้นทาง ทั้งจากซอยรามคำแหง สอง เชื่อมออกถนนบางนาตราด และถนนวงแหวนรอบนอกกาญจนาภิเษกค่ะ ซึ่งใกล้ Mega Ikea บางนาเพียงแค่ สองจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้น บ้านหลังนี้ขายอย่างเดียวนะคะ ต้องบอกว่าเป็นบ้านแปลงมุมนะคะ ที่ดิน หนึ่งร้อยสิบจุดสี่ ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอยประมาณ สองร้อยแปดสิบหก ตารางเมตร มีด้วยกันทั้งหมด สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำนะคะ แล้วก็จอดรถในบ้านได้ สาม คันค่ะ อ้อ ลืมบอกไปค่ะ มี หนึ่ง ห้องแม่บ้านแล้วก็ห้องน้ำแยกด้วยนะคะ ในส่วนของหน้าบ้านนะคะ จะหันทิศเหนือค่ะ แล้วก็ที่นี่ค่าส่วนกลางก็เพียงแค่ สามสิบห้า บาทต่อตารางวาเท่านั้นค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจ บ้านเดี่ยวมัณฑนาบางนาวงแหวนนะคะ เป็นบ้านแปลงมุมนะคะ แล้วก็ทำเลดีมากๆค่ะ อยู่ซอยรามคำแหง สอง ใกล้เมกะ ใกล้ Ikea บางนานะคะ เพียงแค่ สองจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ และยังใกล้กับโรงเรียนนานาชาติคอนคอร์เดียนด้วยนะคะ หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจ สามารถติดต่อสอบถามเพื่อนัดเข้าดูบ้านหลังนี้ได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ